สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันการเลือกขนาดน้ำแข็งของเครื่องทำน้ำแข็ง ESUN รุ่น HZB ยี่สิบ F ค่ะ ก่อนอื่นเสียบปลั๊กเพื่อให้เครื่องพร้อมใช้งานค่ะ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วเครื่องจะแสดงอุณหภูมิที่เซ็นเซอร์ตัวตรวจจับอุณหภูมิรอบตัวเครื่องสามารถตรวจวัดได้ณขณะนั้นค่ะ เติมน้ำเปล่าที่สะอาดลงบนช่องเติมน้ำบนด้านหลังของตัวเครื่องห้ามเลยจุดฟูขึ้นมานะคะ บนแผงหน้าจอสามารถสังเกตเห็นสองสัญลักษณ์ค่ะ นั่นก็คือสัญลักษณ์อุณหภูมิที่ตัวเครื่องสามารถตรวจจับได้ณขณะนั้น และสัญญาณการเติมน้ำค่ะ หลังจากเติมน้ำเรียบร้อยแล้ว ให้ปิดฝาช่องเติมน้ำและกดที่ปุ่ม on off เพื่อให้เครื่องเริ่มทำงานได้เลยค่ะ เมื่อทำการกดปุ่มเปิดเครื่องจะเห็นสัญลักษณ์น้ำแข็งวน ซึ่งนั่นหมายถึงเครื่องกำลังทำน้ำแข็งค่ะ และสัญลักษณ์บวก ศูนย์ เอ็ม ซึ่งหมายถึงขนาดของน้ำแข็งเป็นขนาดมาตรฐานจากโรงงานค่ะ ในขณะที่ตัวเครื่องเริ่มทำงานในไซส์มาตรฐาน เวลาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีโดยประมาณในการทำต่อรอบค่ะ ซึ่งเวลาในการทำน้ำแข็งนี้ต้องขึ้นอยู่กับอุณหภูมิรอบนอกที่วัดได้ในขณะนั้นด้วยนะคะ หากอุณหภูมิยิ่งสูง เวลาในการผลิตน้ำแข็งก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นค่ะ บนหน้าจอจะมีตัวเลขแสดงเวลาในการทำน้ำแข็งที่จะเสร็จสิ้น อีกทั้งเวลาในการปิดเครื่องและขนาดน้ำแข็งค่ะ ขณะนี้เครื่องก็ผลิตน้ำแข็งออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งอุณหภูมิรอบนอกที่เครื่องวัดได้ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ รอสักครู่ให้เครื่องดันน้ำแข็งออกมาจากบล็อกนะคะ และนี่คือความหนาของขนาดน้ำแข็ง ศูนย์ เอ็ม ในรอบแรกค่ะ ซึ่งจะมีความกลวงลึกลงไปค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่าเครื่องเพิ่งเปิดทำงานค่ะ ขนาดของน้ำแข็งอาจจะมีความหนามากขึ้นกว่านี้อีกเล็กน้อยในขนาด ศูนย์ เอ็ม ค่ะ หลังจากนั้นเรามาต่อกันที่การปรับขนาดน้ำแข็งค่ะ โดยกดไปที่ TIMER และจะเห็นบวก ศูนย์ เอ็ม ตัว M กระพริบนะคะ เมื่อตัวเลขกระพริบให้กดที่ปุ่มบวกหรือลบตามขนาดน้ำแข็งค่ะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เลือกเป็นบวก สอง เอ็ม ค่ะ การเลือกขนาดของน้ำแข็งนั่นหมายถึงว่าเวลาในการทำน้ำแข็งก็จะนานมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ การผลิตน้ำแข็งในขนาดบวก สอง เอ็ม ที่คลิปวิดีโอนี้ใช้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง นาทีโดยประมาณค่ะ และน้ำแข็งก็ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำแข็งที่ได้จะมีขนาดหนาขึ้นมาโดยประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งก็จะมีความหนากว่ารอบแรกขึ้นมาอยู่นิดนึงค่ะ ต่อไปเราจะลองปรับขนาดน้ำแข็งเพิ่มขึ้นค่ะ ทำแบบเดิมค่ะ กดที่ปุ่ม TIMER เลือกที่ให้มันเป็นตัว M นะคะ เลื่อนขึ้นมา คลิปวิดีโอนี้จะลองทดสอบอยู่ที่บวก สี่ เอ็ม ค่ะ เวลาที่ใช้ในการทำน้ำแข็งขนาดบวก สี่ เอ็ม ในคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ และตอนนี้น้ำแข็งก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนาดความหนาที่ได้จะมีความหนามากขึ้นมาอีกนิดนึงจากขนาดบวก สอง เอ็ม ค่ะ ทั้งนี้ขนาดความหนาของน้ำแข็งที่ได้ในแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิรอบนอกที่สามารถวัดได้ณขณะนั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูความหนาที่ความหนาสูงสุดในการตั้งค่าค่ะ นั่นก็คือบวก หก เอ็ม ค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการผลิตน้ำแข็งบวก หก เอ็ม อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นาทีโดยประมาณค่ะ และขณะนี้เครื่องก็ทำน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ ความหนาของน้ำแข็งที่ได้เกือบจะเต็มบล็อกที่ใช้ในการทำน้ำแข็งเลยนะคะ ซึ่งเป็นความหนาสูงสุดในการตั้งค่าเครื่องค่ะ การปรับขนาดของน้ำแข็งสามารถปรับได้ตั้งแต่บวก ศูนย์ เอ็ม จนถึงบวก หก เอ็ม ค่ะ ทั้งนี้ความหนาของน้ำแข็งที่ได้ย่อมขึ้นอยู่กับอุณหภูมิรอบนอกณขณะนั้นด้วยนะคะ โปรดศึกษาคู่มือการใช้งานที่มากับตัวเครื่อง เพื่อทำความเข้าใจวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ